สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา Reaction Official Pilot
Magic Move ทำนายทายรัก
ตื่นเต้นรอนานแล้ว
วันนี้ที่เราคอยหรือเปล่า
ในที่สุด
ในที่สุดเลย
ก็จะมา
React กันเพราะว่าเราได้ดู sneak peek กันไปแล้วใช่ไหมบางคนก็แบบอาจจะเห็นซีนที่แบบว่ามันเกือบจะ
ใช่
peak แล้ว แต่ว่ามันตัดไปก่อน มีใครรอคอยซีนไหนกันบ้างไหม
ผมมารอไอซีนนั้นอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ผมจำได้ ที่มันใจนั่นนะพี่เนาะ
เออ
มันจากไอ้ไหน
ไอ้ไหนนะไอ้ไหนอะไอ้ไหนไอ้ไหน
ใจไหนใจไหนก็เดี๋ยวรอดูพร้อม
ไปดูดีกว่าเนาะทุกคนเอางี้
อ่า
จิกหมอนจิกหมอน
คุณดีมอยากดูยัง
อุ้ยอยากดูตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับ
รอคอยสุด
ถ้าพี่อยากดูตั้งแต่เดือนที่แล้ว ผมอยากดูตั้งแต่ปีที่แล้ว
ๆ
ปีแล้วยังไม่
เรายังไม่รู้จักกัน
อ่าทุกคนพร้อมไหมทุกคนพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู pilot กันเลยดีกว่าครับ
โอเคครับไป
ไปดูกันเลย
เตรียมหมอนเลยล่ะ เตรียมหมอนเลยล่ะ
พี่แทนใช้รีโมทเป็นเปล่า
บ้านนี้กำลังจะวุ่นวาย
เพศภัยกำลังจะย่างกลายเข้ามาชะตาที่เป็นอยู่มันก็สู้ดีเด้อ
มันต้องมีงานลง
มีความขลัง
เฮ้ย
พลังงานของหินกับการออกแบบพื้นที่มันกำลังจะพาที่ไม่ใช่แค่โชคชะตาหรือพรหมลิขิตแต่มันกำลังจะเปลี่ยนพื้นที่ในหัวใจของผมไปตลอดกาล
ความรักความรัก
เออ
มือบอกมือบอกมือ
สวยมาก
รอเลยครับ
ไม่ใช่นี้ผมเห็นไปแล้ว
เราด้วยครับเราด้วยครับด้วยครับ
ว้าวมาแล้วคุณบอลของเรา
รอด้วยครับ
ไอ้หล่อนี่แหละครับ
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 ขอบคุณครับหรือนี่จะเป็นเพราะพลังของโรสควอต
ทุกคนแบบ
แห่งความรักที่ผมพกติดมือมาด้วย
ล็อกเป้าไว้เนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
บ้าอะไรเนี่ย ขอหยุดเวลาไว้แค่นี้เลยได้ไหม
เฮ้ย
ตั้งใจหรือเปล่า
อีกเขาจะตั้งใจมามี moment กับกูใน
เฮ้ยพี่แทน
กูรู้นะว่าลึกๆในใจมันก็แอบคิดอ่ะคน
เฮ้ยอะไรคิดอะไร
perfect ผมส่งคิ้ว
เออ
หน้าส่งคน คนส่ง
คนส่งน้ำแข็งแข็งนะพี่เพียวตกลงส่งน้ำแข็งเพิ่มไหม
เจ้าน้ำแข็งเพิ่มหาบิดาเหรอคะ
บิดา
บิดาหนูกับบิดาพี่ก็คนเดียวกันไหม
น้องเชื่อในพลังหินกันไหมหินอะไรวะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ
มาแล้ว
หินอะไรครับ
ไม่ใช่ตลก
สิ่งใดเป็นของเรา สิ่งนั้นย่อมเป็นของเรา แต่ถ้าไม่ใช่ ทำยังไง ก็ไม่ใช่
อ้าว
อะไรอะไรคุณชอบดราม่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เทรนติดเทรน
ใครมา
แว่น
มากันนะ
เฮ้ยใครมาใครมา
คิดค่าครูเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยจำหมดแล้วด้วย
ไม่บอก
เฮ้ย
ปิ๊งป่ะ
เฮ้ย
ไม่บอกไม่บอก
ตอนเด็กๆผมเคยมี มันเคยมีคู่จิ้น เนียนตัวติดกันตลอด
หล่อ
แต่ตอนนี้เขาหายไปไหนไม่มีใครรู้เลย อยากรู้ว่าผมจะได้เจอเขาอีกไหม
เจอแล้วนี่ไงข้างหน้า
เฮ้ย
ตอนเด็กๆนายเรียนที่ไหนอะ
เป็นแผนของผมไง
นายชื่ออะไรนะ นายจำเราไม่ได้เหรอวะ
เอ้า
เริ่มต้นตรงนี้แหละครับทุกคน เป็นคู่จิ้นมา
งงงงดิเฮ้ยคืออะไร
จริงๆซะด้วยสิจากตามน้ำไปก่อน
โมเมนต์อ่ะ
มันไหลไปหมดหัวใจแล้วครับ
บ้านนี้
ขนลุกเลย
ชื่อเรื่องฮวงจุ้ย
อะไรนี่นะ
ว้าว
คือนี่นี่เอง
ตรงมากครับนี่ลิศเพื่อนผมตั้งแต่เด็ก
เรื่องหรือแฟง
ดูซะทำไมเขื่อนนะ
คุณดูว่า
ไม่เล่นไม่เล่นเพื่อน
อากงอาม่า
แล้วแล้ว
กำลังจะวุ่นวาย
หมอดู
ไฟกำลังจะย่างกลายเข้ามาชะตาที่เป็นอยู่มันก็สู้ดีเด้อ
มีงาน
เด้อ
และต้องจัดขึ้นภายในเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ทำไมคุณต้องป้อนกันด้วยอ่ะ
เอาเขาแต่งงานกันไง
ป้อนมือไม้อ่อยมือไม้อ่อยเลยอ่ะ
อุ้ย
หัวเลยพี่
ไข่ต้ม
นี่โอ้ยกินอยู่
กินไม่จริงใช่ไหมผมกินจริง
หรือว่าคืนนี้เขาจะมีอะไรกันไหมแม่
มีอะไรกันเลยไหม
มีอะไรกันเลยไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าประสุเข้าหรือประเสาแทรกก็ไม่สนใจแล้ว ขอหยุดโลกไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม
เฮ้ย
ปิดตา
ไหนใครอาย ไม่มีใครอายนี่ ก็
ไม่อาย
ไม่อายไม่อายไม่อาย
ว้ายโอ้ my god
ไม่เด็กแล้วนะ
ไม่เด็กแล้วนะ
เรื่องมันก็เหมือนจะไปได้ด้วยดีอยู่แล้วเชียว
อยากเป็นฤทธิ์จังเลยเราอยากเราอยากดูดีกว่า
เขาไม่กลับมา
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยคุณมาจากไหนอ่ะ
ไอดอลหนุ่มหล่อ
บินตรงมาจากอินชอน
ไอดอลของผม
หล่อจังอะ
คุณเป็นตัว secret ป่ะเนี่ย
นี้หมอได้ยินทำนายมาไหมครับ
เฮ้ย
ตัวจริงเขามาทวงของก็คือแล้วล่ะ
เฮ้ยขนลุกเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
คนโกหกเก่ง ปั้นน้ำเป็นตัวอย่างคุณกับผมอ่ะ มันไม่ควรจะมาคบกัน ยังไงมันก็ไปกันไม่รอดหรอก
เลยเหรอ
ไพ่บอกว่า
เฮ้ยเป็น
ให้ตัดใจ
หมอดูเหรอ
เขาจะไม่กลับมา หาคนใหม่ไปเลยค่ะ
ดูให้บ้างดิ
ทำไมมาแบบนี้อ่ะมาเลยเหรอ
ทำอะไร
โอ้ my god
มาทำให้รักเนี่ย
มาทำให้รักเนี่ย
รักไหม
นี่แหละคือคำตอบ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แบบนี้ต้องแก้ดวง
ต้องเอาลูกคงที่รักไปไว้ใต้หมอน ต้องแยกห้องนอนกับสาม
เฮ้ย
หรือว่ามันต้องเชื่อหัวใจมากกว่าแค่เชื่อดวงชะตาหรือว่าไง
เร็วๆนี้นะครับ
เลิศมากเลิศเลยอ่ะ
ดูแล้วเหมือนกันครับ
จิกหมอนแล้วอ่ะขนาด
ไม่นะพี่พี่ต้องบอกว่า อี พี หนึ่งมาแล้ว อาจจะยังนะ
เรามา recap กันดีกว่า
อ่ะดีดีครับ
จะบอกว่าเราเราถ่ายกันแค่วันเดียว
ถูกต้องแล้วครับ
เริ่มตั้งแต่แบบหกโมงเช้าเรามา
ไม่ใช่หกโมงเช้าตีสาม
ที่สามนี่คือเริ่มถ่ายแล้ว
แล้วคุณถ่ายถ่ายตอนกี่โมงกันบ้างพวกคุณ
ของผมตั้งแต่แปดโมง
เออ
ครับ
ของผม
ยาวๆเลย
น่าจะช่วงกลางคืนมั้ง เป็นแบบซีนในที่คน
อาจจะคนละเรื่อง
คุณก็ร้องไห้
ซีนดราม่าซีนดราม่า
คุณก็ร้องไห้เลย
ใน teaser นี่คือแบบมีหลายโลมาก
มีหลายโล
ถ่ายทำมันแค่หนึ่งวัน
ใช่
วันเดียวเท่านั้นนะทุกคน
ใช่ครับผม
ยกแล้วยกอีกยกแล้วยกอีกแบบวิ่งกันสนุกอ่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เราช็อตเวลาคือแบบปึ้งปึ้งปึ้ง
เราไปเป็น production นะแล้วมันต้องทำงานภายใต้เวลานะครับทุกคนคือการทำงานในหนึ่งวันตอนนั้นเป็นการทำงานที่กดดันมากๆนะ
ใช่
กดดันมากแต่ว่าสนุกด้วย
ใช่แต่ก็สนุก
ใช่
แต่ผมอ่ะได้ไปถ่ายเบื้องหลังด้วยซีนลิฟต์อะที่คุณเห็นกันอะ
อุ้ย
ผมไปถ่ายเบื้องหลังมาอยู่ผมเห็นตั้งแต่ตอนนั้น
คุณเป็นเอ็ม ซี ปะ
ใช่ครับผมเป็น
เอ็ม ซี of Moonlight Glow
ซีนจุดจุบจุดจุบหน้าผากอะนะอ่า
ซีนนั้นก็คือ
โมเมนต์แรก
จะเห็นแบบคนดันเข้ามาจริงๆเลย
ใช่
แล้วทุกคนก็จะเห็นอย่างนี้
ลองถามดีกว่าไหมว่าพวกคุณแบบชอบซีนไหนมากที่สุด
เริ่มจากสไปไหมอ่ะ
อุ้ยผมเหรอ ก็ต้องเป็นซีนเปิดตัวผมอยู่แล้วคือแบบใครอ่ะ
ตอนนั้นที่ถ่ายใช่ไหมหนึ่งวันคือ เพื่อให้แบบการแสดงมันสมจริง
อ่ะ
คือผม
ก็เลยไปที่เกาหลีเลย
ไป
กลับมาเลยลงเครื่องก็เข้ากองเลย
ใช่ลงเครื่องเข้ากองเข้าร้าน MagicMove เลยเอออ่ะพี่แทนพี่แทนชอบซีนไหน
พี่เหรอชอบซีนที่เราเราเข้ากันสามคน ซีนแรกเลยที่เราถ่ายด้วยกัน
อ๋อที่เป็นถ้าถ้าใน pilot ก็จะเป็นตอนดูไพ่
ใช่ตอนดูไพ่ที่คุณถามอ่ะอืม
ของโฟกัสล่ะ
ชอบซีนส่งน้ำแข็ง เป็นตัวช็อต
ตลกดี
ปึ้ง
บิดา
เออบิดาอะไรวะ
บิดาคุณอ่ะก็บิดาผม
บิดาเดียวกัน
บิดาเดียวกัน
ว่าชอบซีนอันนี้
อะไรอะไร
ซีนอาบน้
อุ้ย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณโรสอยากอาบน้
ำมันเขินน่ะขนาดแบบเป็นเพื่อนอ่ะแล้วแต่ว่ายังเขินเลยอ่ะทุกคนเชื่อ
อยากเป็นลิฟต์ป่ะ
ไม่ใช่คือเชื่อเลยนะว่าแบบคนที่ดูอ่ะแบบต้องเขินแน่ๆ
ต้องเขิน
เพราะว่าขนาดเราแบบ
เราดู
อยู่ด้วยกันอะเราดูเรื่องเขินเคมี
ขนาดเราเห็นมาแล้วอะไรแบบ
ใช่
อ่ะมี่
พี่ชอบไหน
ผมใช่ไหมผมชอบซีนที่แบบ เอ้ย เหมือนจะงงแต่ว่าเราต้องตีเนียนว่าแบบ เออเขาคือคู่จิ้นกันจริงๆอ่ะ เออ
มีกันใจอ่ะ
มีมีกัน แล้วก็งงว่า เอ๊ะ ไปรู้จักกันตอนไหนจริงๆอ่ะเออเราต้องเก็บความลับไว้
ผมชอบซีนนี้ครับที่เขาทะเลาะกันอ่ะ แล้วแบบโอ้ดีมร้องไห้
ชอบเห็นคนทะเลาะกันเหรอ
ใช่
ชอบ
แค่น้ำตา
ผมชอบอะไรที่มันดราม่าครับ ผมเสพ
น้ำตาน้ำมูกไหลหมดเลย
ปลาหิน
ปลาหินใส่กันด้วยรุนแรงมาก
ถ้าเป็นนาทีนั้นเฮ้ยเราจะไปไหนก็ไปไป
ดูแล้วมันแบบ
แต่เขารักกันจริงไง
จาก happy มันมาแบบ
ปุ๊บจุด conflict
แล้วมัน
หลากหลายอารมณ์ไง มีแบบรัก มีดราม่าอะไร
มีตลก
ตลกด้วย
นี่แหละที่เขาเรียกว่านัวคุณเขาเรียกว่านัว
เลยล่ะ
นัวนัวเลยแหละนัวเลยแหละ
แบบนี้เขาเรียกว่าผงชูรส
ผมก็เหรอ
เราไปคู่สุดท้ายเลยครับ
ผมผมที่แบบว่าชอบเป็นพิเศษนะคือผมชอบฉากที่เป็นฉากสุดท้ายเลย
อาบน้ำ
ไม่ใช่ เป็นฉากที่
บนรถหรือเปล่า
เอ้ย
ฉากสุดท้ายบนรถหรือเปล่า
สุดท้ายได้บนรถเลยเปล่า
ไม่ใช่
ฉากไหนอ่ะ
เป็นฉากที่ก่อนจะปิดเลยอะก็คือที่ใส่ชุดแต่งงาน
อ๋อ
มันไม่ใช่ด้วยอารมณ์อ่ะคือมันด้วยความรู้สึกจริงๆที่แบบเรารักกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรักกันไหมแล้วรักกันไหม
แต่ซีนนั้นน่ารักมากเลยอะที่แบบเคี้ยวไข่ต้มกันสองคนแล้วแบบแก้มตุ้ม
คนสนใจคนนี้
เป็นไงไข่
เคี้ยวไปสามฟองได้มั้งวันนั้น
ผมขออยากรู้ได้ไหมอยากรู้จริงๆว่าผมอ่ะมันเจอคนไม่ใช่จริงหรอผมเครียดจริงนะผมอยากมีความรักอะ
ต้องไปดู
ก็ต้องไป
ต้องรอติดตาม
ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจริงหรือเปล่า
เออเราติดตามเลย
อ่ะแล้ว
แล้วพี่บอลอ่ะชอบซีนไหนครับ
ผมชอบซีนลิฟต์เอาจริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไอตอนถ่ายอ่ะชอบซีนลิฟต์นะเพราะว่ามันมีอุปสรรคนิดนึงเรื่องกดลบกว่าคือกดลิฟต์ใช่ปะกว่าลิฟต์จะปิดอ่ะสิบวิได้ ต้องมานั่งนับนั่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่าแบบมันสนุกแล้วมันเป็นซีนแรกด้วยมันรู้สึกแบบสนุกอ่ะ
ผมพอพูดถึงลิฟต์อะผมขอ recap ซีนเราสองคนอะไอที่จริงๆเรามันต้องเป็นกดเวลา เติมลิฟต์กันอยู่อย่างนั้น
เติมลิฟต์แบบที่บอลเข้าไปในลิฟต์ปะ
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้คือลิฟต์เพราะว่าคือทุกคนอะเห็นที่ออกมามันอาจจะสั้นนิดเดียวนะ แต่ว่าเราใช้เวลาทำซีนนั้นกันนานมากคุณไปจำได้ไหม
จำได้ครับนี่อยากอธิบายซีนนั้นเพิ่มนิดนึงซีนที่ผมกับพี่แบบ อันนี้กัน
เอ้ยอะไร
อันนี้คืออะไร
เรียกว่าการ
มาสิ
การการสื่อสารผ่านร่างกาย
ไหนทำให้ดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ดูกันไม่ดูกันเลยนะ
ก็คือจะอธิบายว่าซีนซีนนั้นมันเหมือนแบบ
เราเป็น
แอบ spoil ว่าเราเป็นเล่นเกมตัวละครเล่นเกมกันอยู่อะไรอย่างงี้ใช่
อ่ะไหนโอบให้ดูหน่อยโอบให้ดูหน่อยดิ
เราไม่ได้โอบเราแค่แบบเล่นเกมหันหน้าอย่างงี้เฉยๆก็เออ
อะไรประมาณนั้น
อยากกอดทุกคนอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่ชิโน่
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราก็เจอคนที่ใช่เอง
เดี๋ยวก็เจอคนที่ใช่
ผมอิจฉาครับลูก
อยู่แถวนี้แหละ
ตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากทุกคนนะครับ ติดตามพวกเราได้ที่ Moonlight Glow Official ทุกช่องทางเลยครับผม
แล้วก็ซีรีส์ตัวเต็มของพวกเรานะครับ จะ on air ภายในต้นปีหน้านะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
ถ้าใครชอบซีนไหนนะครับฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าแบบเออชอบอะไรบ้างอย่างเงี้ย
จะไปตามอ่าน
ติดตามครับ ใช่
ใช่ครับผม แล้วก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมบนดูนะครับผมตอนนี้
ปั่นวิว
ปั่นวิวปั่นวิว
ปั่นวิวให้เราเลย
ขอตัวไปบนดูอีกรอบดีกว่า
ถ้างั้นวันนี้เราไปกันแค่นี้ดีกว่า
โอเค
ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย